สวัสดีนะทุกคน พอคุณเขากลับมาจากเกาหลีแล้วก็ดูเหมือนว่าจะคอหาพี่เบียร์ด้วย มีไลฟ์ด้วยนะ พี่เบียร์มีแซวด้วยนะทุกคน เราลงไว้แล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้ ตามไปดูกันได้ แล้วคุณเขามีถ่ายงานกับรถถังนะทุกคน ทีมงานก็มารวมตัวกันก่อนที่บ้านนะ
ยามคำยามรบโลกไรที่ไกลไกลเพลงนิทานเสียงเพลงนกยางกังวานของพระพันเกลียว ทำเดือนคล้อยเคราฟ้าพ้นพันนาป่าเปลี่ยวรังรักมันมาได้เดียวโศกเสียวเสียวสวย
แล้ววันนี้นะทุกคนที่กองคือสนุกมาก ลองคิดดูนะว่าตอนถ่ายทำยังสนุกขนาดนี้ แล้วคลิปที่ได้จะสนุกขนาดไหน ยังไงก็รอดูด้วยนะทุกคน
ฮะโอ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  โอฮะโอฮะโออย่าลืมนะครับแอดไว้ทุกสาขา ไปจัดกันเลย มีโปรอยู่มีโปรอยู่
เจ้า
ดอกสะแบงก็ถึงไปแล้งก็ล่วงก็ลอย
ฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน
Let me let me let me เพียงแค่เธอนะ hit me up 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 all night Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh.
ใจเย็นนะดาว ขึ้นรถแล้ว
อันนี้ทำไม่ได้เผาอ่ะ
ไปดิ ไปเอาขับหัวรถ
ส่วนอันนี้นะทุกคน คุณเขากับรถถังทำคลิปให้กำลังใจอบตโคกยางนะ
ฝากถึงทีมโคกยางนะครับ ขอให้ได้แชมป์นะครับ กับการแข่งบอลนะครับ แล้วเขามาบังคับผมอะบอกว่าแบบให้ถ่ายแบบกวนตีนกวนตีนอะผมก็ทำไม่เป็นนะกวนตีนเป็นไง อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ป่ะ <laughs> โคกยาง ลุย
ทีมโคยางด้วยนะครับ ก็ขอให้เป็นแชมป์ยัดแม่ถ้าไม่เป็นแชมป์ก็เป็นที่สองไปเลย เตะบอลใช่ไหม ไอ้สัตว์เตะบอลไม่ได้ก็เตะขาแม่งเลยเลยกูเชียร์เต็มที่ ถ้ามีมวยตรงไหนบอกกู กูไม่ไป ไป